สวัสดีค่ะ พบกับมุกกี้แฟมิลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกจะพาทุกคนมาดูวิธีทำลาบเป็ดค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่2แบบนะคะ จะมีแบบเป็ดชมพูด้วยแล้วก็ลาบเป็ดธรรมดาค่ะ แล้วก็ไม่รอช้านะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็ไปเลือกเป็ดมาก่อนนะคะ เลือกสัก2โล8ถึง3โลขึ้นไปนะคะ พวกนี้จะตัวใหญ่แล้วก็เนื้อเยอะค่ะ จากนั้นก็ฆ่าน้องเลยค่ะ <laughs> ฆ่าน้องเสร็จแล้วก็ถอนขนนะคะ แล้วก็เอามาเผาไฟนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ เพื่อที่จะกำจัดขนเล็กๆน้อยๆของน้องอะค่ะ ที่มันถอนออกไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นค่ะ เพื่อที่จะเอาเนื้อนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องอาศัยความละเอียดนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยค่ะ รับรองค่ะว่าทุกคนต้องแล่เนื้อเป็ดได้แน่ๆ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแล่เนื้อเสร็จนะคะ เราก็จะมาสับซี่โครงเป็ดค่ะ ซึ่งส่วนซี่โครงเป็ดนี้นะคะ เราก็จะไปทำน้ำซุปค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำลาบเป็ดก็ต้องมีน้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็จะมีใส่ ข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้เลยจ้ะ พริกโขกหยาบๆนะคะ แล้วก็คนอ1ก้อนค่ะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปเลยจ้ะ เกลือด้วยนะคะ1ช้อนชา เสร็จแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ ระหว่างรอนะคะ แล้วก็มาซอยหอมแดงค่ะ ซอยเป็นแว่นๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมใบเลื่อยค่ะ หอมใบเลื่อยแล้วก็ซอยเล็กๆค่ะ ต้นหอมค่ะ ซอยเหมือนกันเลยค่ะ ตามด้วย อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนใบมะกรูดค่ะ หั่นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ผักชีด้วยนะคะ โห น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เอาเนื้อเป็ดที่เราแล่ไว้ค่ะ ลงในหม้อไปเลยจ้า ปิดฝา ทิ้งไว้ประมาณสัก 3 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมา นี่เลย เนื้อเป็ดมันจะไม่สุกมากนะคะ มันจะออกแบบชมพูชมพู พอเราเอาเนื้อเป็ดขึ้นมานะคะ ก็เอาซี่โครงเป็ดค่ะที่สับไว้นะ ลงหม้อไปเลยจ้า ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาหั่นจ้ะ หั่นเนื้อเป็ดจ้ะ เป็นแว่นๆนะคะ ทั้งเครื่องในทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เราแล่ไว้หั่นให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำซุปในหม้อที่เดือดนะคะ มาลวกเป็ดที่หั่นไว้นะคะ แบบเพื่อเพิ่มความสุกมาอีกนิดนึงอะค่ะ มันจะได้ไม่แลดูแบบชมพูจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นขั้นตอนของการแบบคั้นเลือดนะคะ ในขั้นตอนการทำเป็ดชมพูอะเราต้องเอาตะไคร้นะคะ มาบี้บี้บี้อะค่ะ ก้านตะไคร้อะมาคั้นกับเลือดแบบนี้ค่ะ คั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปปรุงลาบเป็ดกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ ซอยพริกค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ ก็คือชามเมื่อกี้มันเล็กไปนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นหม้อค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันแห้งเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำซุปได้ค่ะ น่ากินไหมเอ่ย ว้าว ลาบเป็ดอันแสนโอชะ โรยหน้าด้วยสะระแหน่นะคะ น่ากินไหมคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ชิมอีกรอบ ดูท่าแล้วอร่อยค่ะ ยกนิ้วแล้ว อันนี้ในส่วนของเป็ดชมพูค่ะ เราก็จะแบ่งออกนะคะ แยกทำให้อีกจานหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินเลือดหรือไม่กินเป็ดชมพูค่ะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ เทเลือดเป็ดค่ะ ที่เราคั้นไว้นะคะ ใส่กับลาบค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สำหรับเป็ดชมพูนะคะ น่ากินไหมเอ่ย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนในการปรุงนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบของตัวเองได้ค่ะ ว่าจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย เปรี้ยวหวานเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามใจชอบได้เลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มุกต้องขอตัวลาเพื่อไปกินลาบเป็ดก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เชื่อปะเนี่ย
แน่
เชื่อ
ตักข้าวหนึ่งคำ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
99